สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะนะครับผมอาเจกมากาเสะครับผม อ่าวันนี้ก็เห็นใส่ชุดแบบนี้นะครับ biker แปลกตาอย่างนี้นะครับ เต็มยศกันไปเลยทีเดียวนะครับก็วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง ตอนสมัยเป็นวัยรุ่นนะครับที่เป็น biker นะครับผม ผมเนี่ยนะครับจากให้ซูมมาดูงี้ดีครับนี่ เป็นโลโก้ นะครับกลุ่ม ชิวแอนโรดนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Original นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับผมเป็นผู้จัดตั้งขึ้นมานะครับผมเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ หรือเรียกว่าประธานนั่นเองนะครับ อ่านะครับก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับเรื่องประธานกลุ่มมอไซค์ผมนะครับ อ่า จะอธิบายคุยกันให้ฟังนะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับทุกๆคนนะครับก็สมัยหนึ่งนะครับผมก็จะขี่ เป็น biker นะครับเป็น biker อ่าของผมเนี่ยจะขับตัว twin อยู่นะครับ twin ท่อคู่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีนะ เวลาทั้งหมดก็ให้ครอบครัวไปแล้วนะครับ ก็ครอบครัวในที่นี้หมายถึงไม่ใช่เมียนะเมียเนี่ย ไม่มีนะมีมั่งไม่มีมั่งนะครับก็จะเป็น ให้ครอบครัวนะครอบครัวพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะครับก็ จะเล่าให้ฟังว่าในกลุ่มผมเนี่ย มีอะไรมั่ง นะครับผมเนี่ยส่วนตัวผมเลยนะครับชิวแอนโรสเนี่ยครับผมเนี่ย number แปดสิบแปดนะครับ เฮดเฮดนะครับหลายคนรู้กันดีนะครับกลุ่มผมจะเป็นแบบ ฉีกๆหน่อยนะครับจะไม่ค่อยจะไม่ได้เข้ากลุ่มใหญ่ไม่อะไรจะไม่ไปยุ่งกับเขาเลยผมรู้สึกว่ามันวุ่นวาย นะครับผมจะเป็นกลุ่มที่ ปกครองกันเองทุกๆคนมีหนึ่งเสียงเท่ากันคือคุยกันในกลุ่มนี่แล้วกลุ่มผมนะครับจะเป็นกลุ่มแบบ คุณเป็นคุณเก่งเรื่องอะไรอ่ะคุณจะได้มาอยู่ในกลุ่มผมหนึ่งคนเท่านั้นนะครับสมมุติว่ากลุ่มผมเนี่ยมีช่างเครื่องหนึ่งคนครับทำงานไทอัมนะครับ แล้วก็มีช่างท่อครับ มีร้านท่อเป็นของตัวเองนะครับแต่ไม่มีหน้าร้านนะครับเป็น custom custom make ล้วนๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ทางดอนตูมนครปฐมนะครับนะช่างแท็ดนะ แท็ดดอนตูมนะครับไม่ไม่ได้ขาดการติดต่อไปเลยช่วงนี้ไม่ได้ไปแวะไปหาเลยนะครับก็คิดถึงอยู่ อ่าเสือแท็ดนี่เขาอยู่ดอนตูมทำท่อท่อซิ่งนะครับท่อแจกันท่อแท็บท่ออะไรเงี้ยครับ คือในกลุ่มอาจจะมีหนึ่งช่างนะครับที่เก่งหนึ่งเรื่องนะครับมีช่างเบาะ ช่างเครื่องช่างท่อนะครับมี ทุกอย่างครับคนเก่งๆเนี่ยผมจะคัดคัดคัดมาแล้วดึงมา ดึงมานะครับเพื่อรวมอยู่ในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มชิวแอนโรดผมที่ผมก่อตั้งเนี่ยครับ สมาชิกทั้งหมดก็จะมี ตอนก่อน ต้องบอกก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นเลยนะครับ ผมทิ้งไว้ให้ น้องนัท น้องนัทนะครับ น้องนัทเด็ก อ่า เด็กทางบ้านจันตุ๊ดเขานะครับ ตุ๊ดอาปาเช่นะครับ ทาง ทาง สุขสวัสดิ์ชาวทิศเนี่ยนะครับ ก็ตอน น้องนัท ตอนน้องนัทรับตำแหน่งต่อจากผมไปก็ มีสมาชิกทั้งหมด สามสิบห้า นะครับ มีเทพ สามสิบห้า องค์นะครับ กลุ่มผมเนี่ยเรียกเป็นเทพแล้วกันว่า จะมีหนึ่งช่างอ่ะในคือถ้าซ้ำผมไม่รับเข้ากลุ่มนะครับ ตัวผมเป็นช่างสักมันมีมีทุกช่างอ่ะ ช่างตัดผมเนี่ยมีเป็นดาราด้วยนะครับทำงานอยู่ทองหล่อชื่อพี่อาร์ตนะครับ อ่ะก็ คือผมคบคนหลากหลายนะครับแต่ผมจะจะเป็นคนคัดคนเข้ากลุ่มเองนะครับ เพียวๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ก่อน ก่อนผมก็พาออกทริปวิ่งกันเล่นๆอะไรแถวนี้นะครับ ก็ทั่วไปปกติทั่วไปนะครับ ก็อยากคุยให้ฟังว่าเออสมัยหนึ่งผมก็ เคยเป็นวัยรุ่นมานะอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบ ผมโตมาแล้วก็แก่เลยนะไม่ใช่ครับ เคยผ่านชีวิตวัยรุ่นมาเคยผ่านแล้วมั่งก็ มานั่งคุยเล่นคุยกับเพื่อนเพื่อนฟังนะครับ ก็ตอนนี้รู้สึกว่ากลุ่มเนี่ยจะ ไม่มีแล้วนะครับ น่าจะเป็น น่าจะโดนยุบไปแล้ว นะครับ เพราะว่าไม่มีใครสานต่อนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยที่ยกให้น้องนัทคือน้องนัทเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงนะครับ แล้วก็ น้องนัทเนี่ยเขาจะอยู่ในสองกลุ่ม เขาจะอยู่ในกลุ่ม อ่าหมู่บ้านเวฟด้วยนะไอ้พวกเวฟร้อยสิบอ่ะนะครับ เขาจะเป็นสายเวฟด้วย แล้วเขาก็มาเล่นรถใหญ่นะครับ เป็นพวก ตัวทวินตัวสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยครับตัว นะจะไม่ขี่ใหญ่มากนะครับ มันเปลืองน้ำมันนะครับ เราจะขี่เป็น custom แนวคาเฟ่นะครับ คาเฟ่คือ ไม่ใช่ฮาร์เลย์ ไม่ใช่ฮาร์เลย์ไม่ใช่ chopper นะครับ เป็น มันจะเหมือนมอไซค์ผู้ชายสมัยก่อน อ่า ใครทัน Honda อะไรอะ ซี ดี ไอ บ้างอะ Honda มันจะทรงประมาณเนี้ยนะครับ อ่า เอส อาร์ เอส อาร์ สองร้อยห้าสิบ เอส อาร์ สี่ร้อย อะไรนี่นะครับ เนี่ยประมาณนี้นี่ ผมจะขี่รถประเภทนี้นะครับ และไอ้วันเปอร์เซ็นต์ในที่เนี้ยไม่ได้ คำว่าวันเปอร์เซ็นต์ของผมเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเป็นพวกไม่เอากฎหมายอะไรอย่างนี้นะครับ วันเปอร์เซ็นต์ของผมอะคือ คุณคือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในกลุ่มผมครับ คือคุณคือ คุณต้องหนึ่งในตองอูอะนะครับ คุณต้องต้องมีดีในตัว คุณถึงจะอยู่ในกลุ่มที่ผมจัดสร้างขึ้นมาได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ถามว่าเสียดายไหมที่ยุบไปก็เสียดายครับ แต่ ผมเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ได้กลับมา เข้ามาเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับ ก็ แล้วก็ยังมีช่างช่างที่ทำงานทางระยองนะครับ ชื่อเป็นรุ่นใหญ่ชื่อพี่พงศ์ครับ นั่นก็คิดถึงเสมอนะครับ ก็ คือถ้าวันหนึ่งอ่ะมันมีโอกาสได้แบบมีเวลาว่างๆได้มา ขับด้วยกันได้มาอะไรอย่างนี้ก็ ก็อยากจะกลับมาทำนะครับแต่ยังยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ไวๆนี้แน่นอนไม่อย่างน้อยก็ห้าปีสิบปียังไม่ใช่แน่ๆนะอาจจะเป็นช่วงแก่ๆหน่อยนะครับก็เดี๋ยว อาจจะก่อสร้างขึ้นมาใหม่ <laughs> นะครับด้วยความที่รักนะครับรักในความเป็นมอไซค์นะครับ ผมเนี่ยรู้สึกว่าการขับรถยนต์น่ะ มันไม่อิงกับธรรมชาติเพื่อน สายลมแม่งไม่กระแทกหน้านะครับมัน ไม่ได้ฟิล นะ สมัยก่อนเนี่ยผมเนี่ยตกเย็นอยู่บ้านไม่ได้แล้วต้องวิ่งออกไปเอาหน้าไปแทกลมนะ พูดแล้วคิดถึงนะครับแต่สมัยนี้ก็ยังแทกลมอยู่ครับแต่ถึงว่ามันจะเป็นรถเล็กหน่อยแต่มันก็ มันก็ยังได้ feel อยู่นะขับเรื่อยๆชิวๆก็กินลมก็ยังได้อยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับแวะมาคุยกันให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเออ ครั้งหนึ่งนะครับ อาเจกนี่ก็เคยอยู่ในกลุ่มแก๊งมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ไม่ได้เป็นแก๊งกวนเมืองนะไอ้วันเปอร์เซ็นต์ของผมก็คือเคารพกฎหมายนะ เคารพกฎหมายแต่วันเปอร์เซ็นต์ในที่นี้คือ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองนะครับเป็นความเป็นตัวของตัวเองมีความคิดของตัวเองนะครับ วันเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือพวกเราก็อาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่นแต่ก็เคารพในกฎหมายนะครับ นะครับ นโยบายของกฎก็บอกอยู่แล้วนะครับยึดกฎหมายเป็นหลักนะครับเป็นหลักอันดับแรกนะครับ นะผิดถูกคือตามกฎหมายนะครับ กฎข้อสองก็คือตามข้อหนึ่งนะครับกฎข้อสามก็คือตามข้อหนึ่งนะครับตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้น ประชาชนทุกคนต้องอยู่ใต้กฎหมายครับวันเปอร์เซ็นต์ในที่นี้หมายถึงอิสระทางความคิดครับ ปุ้ง นะครับใครใครคิดไงก็ได้นะครับไม่ไม่ผิดไม่แปลกเออนี่มาตอบคอมเมนต์หนึ่งแล้วกัน ทิ้งท้ายเลยนะครับ เขาบอกว่า ไอ้เจกมึงเมื่อไหร่เลิกทำคลิปนะครับก็ตอบคอมเมนต์นี้เลย เขาบอกว่าเมื่อไหร่เลิกทำคลิปลูกเดี๋ยวลูกเขามาดูแล้วทำตามว่าไง เขาบอกว่า คือผมอะทำให้เพื่อนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆอะไรก็คุยกันสังสรรค์เงี้ยผมไม่ได้บอกว่าให้ไปทำไม่ได้อะไรนะครับข้อแรกเลยนะครับผมไม่ได้ยุยงส่งเสริมอะไรใดทั้งสิ้นนะครับผมไม่ชอบด้วยซ้ำนะครับข้อที่สองเลยนะครับ คุณน่ะ หยิบคลิปผมมาเนี่ยแล้วเปิดให้ลูกคุณดูคุณนั่งดูกับลูกคุณเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ย แบบเนี้ยไอ้เจกอ่ะ มันไม่ดีมันทำไม่ถูกแบบนี้คือผิดคุณเอาแบบนี้มาสอนลูกคุณได้เลยนะครับคุณก็บอกลูกคุณไปนะครับว่าอันเนี้ยไม่ดีอย่าทำตามนะครับนะครับคุณก็เอาผมมาเป็นข้อเปรียบเทียบได้เลยนะครับว่าแบบนี้ไม่ดีนะครับคุณก็บอกลูกคุณเลยคุณไม่ต้องมาบอกผมผมว่ามันข้ามขั้นตอนคุณควรจะบอกลูกคุณนะครับว่า ไอเนี่ยที่มันพูดเนี่ยอันเนี้ยไม่ดีอันเนี้ยไม่จริงอย่าไปทำอันนั้นไม่ดีนะครับผมก็ไม่ได้ทำให้เด็กดูอยู่แล้วนะครับผมเข้าไปดูในสตูดิโอแล้วด้วยว่า เด็กเนี่ยแม่งต่ำกว่าสิบสองเนี่ยแม่งไม่ดูผม นะครับ สิบห้าถึงสิบแปดขึ้นไปหนุนจนไปถึงหกเจ็ดสิบนู่นนะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่า คนที่ดูผมเนี่ยมีวุฒิภาวะพอกันหมดแล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณเดินไปเห็นลูกคุณกำลังนั่งดูผมอยู่นะครับคุณบอกเลยไอ้เจกเนี่ยมันเหี้ย คุณบอกเลยไอ้เจกเนี่ยมันเป็นคนไม่ดีไอ้เจกเนี่ยมันบอกไงก็ได้ครับ คุณสั่งสอนลูกคุณได้เต็มที่เลยนะครับแต่คุณบอกผมเลิกทำคลิปคงไม่ได้คนดูผมพอมีนะครับ แล้วก็มันก็เป็นอิสระอ่ามันเป็น มันเป็นไอ้นี่ของผมด้วยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของผมด้วยนะครับผมมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้นะครับผมไม่ได้ไปทำร้ายอะไรใครนะครับแล้วผมก็ไม่ได้แนะนำส่งเสริมอะไรไอ้เรื่องที่ไม่ดีไม่อะไรผมมาเล่าให้ฟังนะครับในสมัยก่อนๆน่ะ คืออยากให้คนรุ่นหลังๆได้รับรู้ว่าเออสมัยก่อนบ้านเรามันเป็นงี้นะมันยังไม่มีอันนั้นไม่มีอันนี้ไม่มีอันนั้นนี้นั้นนะครับแต่ส่วนจะให้ผมไปนั่งสอนใครผมคงสอนไม่ได้หรอกครับ ยุคผมผมโตมากับยุคที่การเปลี่ยนแปลงทุกๆห้าปีสิบปีไม่ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทุกวันเหมือนทุกวันนี้นะครับโลกทุกวันนี้มันไวไปแล้วผมสอนใครไม่ได้หรอกนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆเท่านี้นะครับนี่ ชิวแอนโรสไทยแลนด์นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ original นะครับ มันสาบสูญไปแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ